โอ้ นี่อะไร สู โอ้ ของโคตรดี นี่มันเกิดบ้าอะไรขึ้น ยำหนัง จี ที เอ Part ห้า วันนี้เสนอตอน Trevor กับลาบที่หายไป ให้เสียงภาษาไทยโดย What the Fuck โอ้ นี่ที่ไหน ทำไมมันจ้าซะเหลือเกิน คำเตือน อ่านกันเอาเอง แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ มีอะไรก็กดกดไปเหอะ กดให้ด้วยแล้วกัน Thank you คุณ Trevor เข้ามาดูนี่ก่อนเฮ้ย ฝีมือของแก๊งมอไซค์เพื่อนไอ้จอนนี่ มันมาแก้แค้นให้จอนนี่ โต๊ะกับข้าวกู ลาบกูล่ะ กูยังไม่ได้กินข้าวเลยวันนี้ มันเอาลาบกูไปด้วยข้าวเหนียวส้มตำไก่ย่างอีก วันนี้กูยังไม่ได้กินข้าวเลยนะไอ้รอน แล้วมึงล้างห้องน้ำให้กูยังไอ้รอน เออคือเฮ้ย ไอ้สัส ไอ้รอน กูสั่งมึงแล้วใช่ไหม ให้มึงล้างห้องน้ำให้ด้วย เออคือผมจะมาล้างแต่ว่าไอ้พวกแก๊งมอไซค์มันมาก่อนเอ้ย
อุ้ยตะเถน
เฮ้ยไอ้เวทมึงจะไปไหน
เปล่าครับคุณ Trevor
แล้วเรื่องที่กูให้ไปตามหาคนชื่อไมเคิลไปถึงไหนแล้ว
ตอนนี้ผมก็กำลังพยายามสืบหาอยู่ครับ
กูให้เวลามึงนานแล้วนะ
เมื่อเช้าเนี่ยนะ
มึงไม่ต้องมาเถียงไอ้เวทเอาสักแปะไหมไอ้ห่านี่ มึงต้องไปหามาให้ได้ เข้าใจไหม
เข้าใจแล้วครับคุณ Trevor
ดีมาก ยิ้มเลยสิ
อุ้ย
ดีมาก ไปได้ละ เฮ้ย เอาสักเปียไหมสัตว์
กูแอบก่อนเดี๋ยวกูโดนตบ
มึงอีกตัวไอ้รอน เรื่องขี้ยังไม่จบนะ ตอนนี้กูจะไปล้างแค้นไอ้คนที่เอาลาบกูไปก่อน มึงรู้ใช่ไหมมันอยู่ที่ไหน พากูไปเดี๋ยวนี้เลย ฮัลโหลคุณ Trevor ผมได้ข่าวมาว่า พวกมันจะอยู่ที่โรงงานตุ๊กตายางครับผม รีบมุ่งหน้ามาด่วนเลย คุณ Trevor ผมได้ข่าวมาว่าคืนนี้พวกมันจะมีการส่งจิมี่กระป๋องครับผมที่โรงงานตุ๊กตายาง ผมเห็นความเคลื่อนไหวในโรงงาน ดีมากรอน เดี๋ยวฉันจะรออยู่ตรงนี้ เดี๋ยวแกเข้าไปคอยชี้เป้าใกล้ๆ ไปซุ่มดูมันแถวๆโรงงาน ครับคุณ Trevor รีบไปไอ้รอน อย่าให้พวกมันรู้ตัวล่ะ ครับคุณ Trevor เฮ้ย เฮ้ยรอน ถึงแล้วส่งสัญญาณให้ฉันด้วย
อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้เห็นไหมครับคุณ Trevor
เออเห็นแล้ว
แล้วคุณ Trevor ช่วยยิงหลอดไฟทั้งหมดให้หน่อยได้ไหมครับ
เออเดี๋ยวฉันจัดการให้
ผมได้ยินเสียงรถพวกมันเริ่มมากันแล้วครับคุณ Trevor
เออแกซุ่มดีๆอย่าให้พวกมันรู้ตัว
เป้าหมายที่ สิบหกนาฬิกา
ฉันเจอเป้าหมายแล้วล่ะ เรียบร้อยละ แกรอฉันอยู่ตรงนั้นแหละ เดี๋ยวฉันจะขับรถไปช่วยแก และฉันจะไปตามหาไอ้คนที่เอาลาบฉันไป
ครับคุณ Trevor
แน่นแน่นแน่แน่น โอ้ ชนท่อ เสียงรถกูก็พาก
ไอ้โง่เฮ้ย
มึงพูดอะไรไอ้รอน รู้ในใจครับ ในหนังอะคุณ Trevor จะต้องไม่ได้ยินนะครับผม อ๋ออ๋อลืมไปแล้วถ่ายหนังอยู่ โทษทีโทษทีลืมลืม
ครับผมคุณ Trevor
เฮ้ยรอน รีบไปเอาเครื่องบิน เดี๋ยวฉันจะยิงพวกมันไว้ให้ เฮ้ยใครเอาลาบกูไป เอามาคืนกูด่วน
กูไม่รู้มึงมายิงกูทำไม
เฮ้อ
โอ้กูไม่ได้เอาลาบมึงไป
เออกูอยากรู้ใครไปเอาลาบมันมาเออ เออเออกูกินแค่ส้มตำเออ
โอ้ยฉันโดนยิงเจ็บจังเลยเจ็บจังเลยเพื่อนพาฉันไปหาหมอหน่อยเจ็บจังเลยเจ็บจังเลยโอ้ย
คุณ Trevor ผมยิงเครื่องบินได้แล้วครับเฮ้ย รีบมาขึ้นเครื่องบินด่วนเฮ้ย
เออกำลังไป
ผมเห็นจานลาบครับคุณ Trevor
เร็วๆครับคุณ Trevor ขึ้นมานั่งกับผมเฮ้ย เฮ้ยไม่เป็นไรไอ้รอนเดี๋ยวฉันอยู่ปีก จะได้ส่งเข้ากลางให้กองหน้ามง คนละเรื่อง โอ้ รถน้ำมันระเบิดผมกลัวจังเลยครับคุณ Trevor ผมเป็นคนขวัญอ่อน ไอ้สัตว์มึงอย่ามาตอแหลตรงนี้เดี๋ยวกูตบเลยไอ้เหี้ยรอน เร็วๆขับไปพวกมันเริ่มมากันเยอะแล้วไอ้รอนไอ้เหี้ย
ครับคุณ Trevor เมื่อกี้ผมตกใจครับ
เหี้ย โอ้ยเหี้ยยังเจ็บเลย แกไปก่อนเลยรอนเดี๋ยวฉันจะเอาเครื่องบินลำนี้ตามแกไป โอ้ยสัตว์ยังจะตามกูมาอีกนะมึง เฮ้ยนี่ไอ้รอน ไอ้แก๊งมอไซค์มันกระโดดเกาะปีกเครื่องบินฉันมาเว้ยแกยิงให้ฉันทีดิ ยิงได้ไหม หามุมยิงให้ที
ผมจะพยายามนะครับคุณ Trevor ตอนนี้กองหลังมันยืนเต็มเลยครับหามุมยิงไม่ได้เลยครับ
ไอ้สอดรอนมึงไปเล่นตรงนู้น
เฮ้อลางไม่ดีอีกแล้วเออ
ดีมากไอ้รอน เดี๋ยวฉันกินน้ำแป๊บหนึ่งเจ็บคอคอแห้งพูดมากไปหน่อย หนังแม่งมีแต่บทพูดคิวบูแม่งมีนิดเดียว เน่รอนเดี๋ยวขับออกไปที่ชายหาดเลยนะริมทะเล เอาของในนี้ไปส่งให้ลูกค้าของเราแทน
ของอะไรเหรอครับคุณ Trevor
กระจี้เมะกระป๋องไงฮ่ามึงไม่รู้เรื่องหรือไงวะ
อ๋อผมอยากจะขอคุณ Trevor เก็บไว้สักสองกระป๋องได้ไหมครับ
เฮ้ยขากลับเดี๋ยวมึงค่อยไปเอาที่โรงงานก็แล้วกันยังมีเป็นโกดังตุ๊กตายางเอาเว้ยเออ
ครับคุณ Trevor
เนรอนเดี๋ยวแกขับออกไปแกจะเห็นกลุ่มหมอกควัน ลอยขึ้นบนฟ้าก็ให้ทำการเปิดเครื่องและหย่อนของลงจากเครื่องบินตรงนั้นเลยนะลงไปในทะเลมันจะมีเรืออยู่สามลำเข้าใจใช่ไหมรอน
เข้าใจแล้วครับคุณ Trevor
อ่าเท่านี้ของก็ส่งถึงลูกค้าแล้ว บินกลับได้รอน
ครับคุณ Trevor เฮ้ย
แข่งกันไหมรอนใครถึงก่อนชนะ
มาครับคุณ Trevor ผมเคยกลัวคุณที่ไหนเฮ้ย
เออแล้วอีกเรื่องนะไอ้รอน มึงกลับไปมึงไปล้างชักโครกให้กูด้วยนะไอ้เหี้ยเด็กขี้เต็มส้วมเลยสัตว์กูจะขี้ขี้ยังไงเนี่ยฮะ แต่กูเริ่มจะปวดขี้แล้วมึงต้องรีบทำให้กูเลยนะไอ้ห่านี่เข้าใจใช่ไหม
ครับคุณ Trevor
เออเข้าใจก็ดี เอออีกเรื่องหนึ่งไอ้รอน มึงโทรหาไอ้เวทให้ซื้อลาบกับข้าวเหนียวส้มตำให้กูด้วย
เออคือคุณ Trevor โทรศัพท์ผมตังหมดครับผมยังไม่ได้ไปเติมออนไลน์ที่เซเว่นเลยครับผม
โอ้ไอ้รอนกูไม่รู้จะพูดยังไงกับมึงดีไอ้สัตว์ คุณผู้ชมครับบ้านใครอยู่ใกล้ตู้เติมเงิน ไปเติมออนไลน์ให้ไอ้เหี้ยรอนที ผมหิวข้าว ผมหยอกท่านผู้ชมเล่นอ่ะเฮ้ย แต่กูเอาจริง
คุณ Trevor ไอ้เวทโทรมาบอกว่าร้านลาบปิดครับ
งั้นมึงก็ไปซื้อที่ประเทศไทยดิวะตอนนี้เรามีเครื่องบินแล้วประเทศไทยก็ขายกันเกลื่อนเมืองเราก็มีแค่ร้านเดียวซะด้วย
เออคือ
เฮ้ยไอ้รอนฉันจะถึงแล้วนะเว้ย แกแพ้ฉันแล้วแหละแกเตรียมหัวไว้ให้ดีๆนะ ฉันจะตบแกให้ดังแป๊ะเลยนะเหมือนหัวเด็กไทยอ่ะหัวเด็กไทยที่โดนตบอ่ะมันจะดังแป๊ะอ่ะมันสะใจ แกเข้าใจใช่ไหมไอ้รอน
ครับคุณ Trevor
เฮ้ยไอ้รอนมึงรู้ตัวแล้วใช่ไหมว่ามึงจะต้องโดนอะไรฮะ
ครับคุณ Trevor ผมทราบแล้วครับ
เอ้ยงั้นมึงเอาหัวมึงมานี่เลย เอามายื่นมันลงมา เร็วๆฉันอดใจไม่ไหวแล้วที่จะตบหัวแก เอ้แต่เอ๊ะเดี๋ยวก่อนแกไปล้างชักโครกให้ฉันก่อนเข้าใจไหม ฉันปวดขี้ฉันทนไม่ไหวแล้วตอนนี้จะให้ฉันบอกแกกี่ครั้งแล้วว่าฉันปวดขี้ฉันต้องการให้แกไปล้างชักโครกให้ฉันแล้วก็ซื้อลาบมาให้ฉันด้วยฉันขี้เสร็จฉันจะกินลาบต่อ
ได้ครับคุณ Trevor
เอาละไอ้รอนแกมีอะไรจะพูดกับท่านผู้ชมไหม
มันไหมครับคุณผู้ชมเฮ้ย
หมดหน้าที่ของแกแล้วไปล้างชักโครก ไปเดี๋ยวนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจฉันด้วยนะบ๊ายบาย